สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมาทำการทดลองนะครับว่า tiptoe นะครับที่เราใส่ไว้ตรงใต้ฐานลำโพงนะครับทำให้ลำโพงเราเสียงดีขึ้นมาจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับคลิปนี้นะครับจะใช้เพลงที่มีเบสหนักๆนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มฟังกันเลยนะจ๊ะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Rapper, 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 rapper. It's a rapper, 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 rapper.
Uh, yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากรีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม้มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไปใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจำปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออา
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Rapper, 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 rapper. It's a rapper, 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 rapper.
Uh, yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากรีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่ uh
สระไอไม้มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไปใจกับรามที่มันแสนอัศจ จอรออันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจำปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควาย แล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจอ
แรปปล่อยให้เด็กมันแรปบ้านใหม่รถใหม่เอาตังค์ใหม่ใส่ในแบงค์ Flow ปล่อยให้เด็กมัน flow Just give me microphone ตั้งแต่เด็กไปจนโต now Rhyme ปล่อยให้เด็กมัน rhyme นี่กูรักทั้งวงการทำให้เด็กต้องทำตาม uh. Chill ปล่อยให้เด็กมัน chill จะรักมันไปทำไมกี่ซีซั่นที่กูยัง still uh. Here right here มึงไม่ต้องสงสัยว่ากูคือใครเพราะนี่ the rapper Here right here มึงตามกูไปทำไมมึงรู้ว่าใครกันนี่ the rapper เด็กมันอยากจะแรปปล่อยให้เด็กมันแรปปล่อยให้เด็กมันคลั่งนี่นะคือพลังปล่อยให้ beat มันแรงฮิปฮอปเพลงแสลง flow กูพังกำแพงเวทีเป็นสีแดงจะ flow กันไปทำไมทำไมใส่ใจให้รามมันลึกวิญญาณนักปราชญ์กลับมาพิฆาตให้คนทั้งชาตินั้นต้องลำลึกลองอยู่สักนิดและนึกที่เก็บประวัติที่เราบันทึกให้ทุกคนรู้ว่านี่คือศึกสงครามราม Yo you know the time รักกันเป็นอาชีพอ่ะกู back on the street แล้วกลับมาออกโทรทัศน์ทั่วต่อไอ้ครบจังหวัดรู้จักผมดีใน ทู พี อ่ะวันในซิปมันกรีธาโชว์แม่งบุกยันปีหน้าฮิปฮอปแม่งบุกตั้งสี่ภาคหอบเป็นกอบเป็นกำก็เด็กมันลั่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแต่คนจะไม่ซื้อซีดีไม่เป็นไร ทู พี ปล่อยอัลบั้มแม่งเริ่มจากศูนย์จะรับซับไปกันเพียบอ่ะเมื่อก่อนเขาแซวว่าซับซับซับเฮียอะไรอะ
ดับเบิลยู เอฟ เอช มวยหักไม่มวยงอ
แรปปล่อยให้เด็กมันแรปบ้านใหม่รถใหม่เอาตังค์ใหม่ใส่ในแบงค์ Flow ปล่อยให้เด็กมัน flow Just give me microphone ตั้งแต่เด็กไปจนโต now Rhyme ปล่อยให้เด็กมัน rhyme นี่กูรักทั้งวงการทำให้เด็กต้องทำตาม uh. Chill ปล่อยให้เด็กมัน chill จะรักมันไปทำไมกี่ซีซั่นที่กูยัง still uh. Here right here มึงไม่ต้องสงสัยว่ากูคือใครเพราะนี่ the rapper Here right here มึงตามกูไปทำไมมึงรู้ว่าใครกันนี่ the rapper เด็กมันอยากจะแรปปล่อยให้เด็กมันแรปปล่อยให้เด็กมันคลั่งนี่นะคือพลังปล่อยให้ beat มันแรงฮิปฮอปเพลงแสลง flow กูพังกำแพงเวทีเป็นสีแดงจะ flow กันไปทำไมทำไมใส่ใจให้รามมันลึกวิญญาณนักปราชญ์กลับมาพิฆาตให้คนทั้งชาตินั้นต้องลำลึกลองอยู่สักนิดและนึกที่เก็บประวัติที่เราบันทึกให้ทุกคนรู้ว่านี่คือศึกสงครามราม Yo you know the time รักกันเป็นอาชีพอ่ะกู back on the street แล้วกลับมาออกโทรทัศน์ทั่วต่อไอ้ครบจังหวัดรู้จักผมดีใน ทู พี อ่ะวันในซิปมันกรีธาโชว์แม่งบุกยันปีหน้าฮิปฮอปแม่งบุกตั้งสี่ภาคหอบเป็นกอบเป็นกำก็เด็กมันลั่นมาตั้งแต่ซีซั่น แรกแต่คนจะไม่ซื้อซีดีไม่เป็นไรทุกพีปล่อยอัลบั้มแม่งเริ่มจากศูนย์จะรับซับไปกันเพียบเออเมื่อก่อนเขาแซวว่าซับซับซับเฮียอะไรอะ
สติล เอฟ เอช มวย
อ่ะ อันนี้นะครับก็คือความแตกต่างครับของแบบมี tiptoe กับไม่มี tiptoe เป็นยังไงบ้างครับ แยกกันออกหรือเปล่านะจ๊ะ โอเคครับเพื่อเดียวกันรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าจ้ะ